สวัสดีค่ะเออวันนี้เป็นตรุษจีนปีใหม่วันที่หนึ่งนะคะ初一十五呃，今天是初一哈，呃，大家今天来美斯乐旅游啊，来去这边，这个是我们呃美斯乐的一个泰国的标记，拉基罗啊，这是纪念的拉基罗哈，哎，这边还有这面哦。ไปนะ
ไปเนี่ยสวยดี
เออนี่ก็ถ่ายมาเลยสินี่ก็ถ่ายมาเลย然后去我们家店里买茶，我们有茶叶，有水果来。来，我们来这边来。呃，这里是我的茶店，叫阿赵茶店，เป็นร้านชาอาเจ้านะคะ ใครขึ้นมาแม่สลองมาแวะดื่มชานะคะ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะขอให้มาถึงตรงนี้ดื่มชานะคะจะได้ดีใจนะคะไหนว่าเมื่อกี้เราจองชาอะไรที่ไหนว่าที่ไหน อ่ะนี่เป็นพี่น้องนี่น้องชายนะ น้องชายอาโบนะคะนี่ มาน้องชายเบบี้และน้องสะใภ้มาด้วยกันโอเค ไป这里啊，一个放他，一个放他来都下。来来来来
มาแล้วเริ่มเข้าไปเข้าไป
อ่าเข้ามาเลยค่ะ มีผลไม้หลายอย่างนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เอ่อแล้วก็ลูกแก่ดำนะคะ มาถึงแม่สลองนะแวะมาชิมได้ค่ะ มีหลายอย่างแล้วชิมชาด้วยมา มีผลไม้ด้วยค่ะ อ่า มีชาอูหลงตัวนี้นะคะ คือกินอร่อยที่สุดคืออูหลงก้านอ่อนนะคะ อูหลงก้านอ่อนตัวนี้ อูหลงก้านอ่อนเบอร์สิบเจ็ดนะคะ ใครมาถึงที่นี่ที่ราคาพิเศษนะคะ อ่าแต่ได้แล้วก็วันนี้ อ่าไว้ไว้เจ้าด้วยเนี่ยไว้เจ้าด้วยค่ะ เดี๋ยวพอไว้ที่เท่าไหร่ นะน่าจะค่ะ นั่งก่อนดื่มชา